สำหรับเรื่อง Princess Hours รักวุ่นวุ่นเจ้าหญิงจอมจุ้นนะครับเข็มก็มีหน้าที่ในส่วนของการเป็น costume designer นะครับ ก็จะดูแลเรื่องในส่วนของเสื้อผ้าการดีไซน์สำหรับตัวแสดงในตามแต่ละ character ต่างๆ แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการผลิต แล้วก็นำมาใช้ในส่วนของการถ่ายทำครับผมพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ เริ่มขั้นตอนการดีไซน์วางให้ตรงกับ character แล้วก็ผลิตโดยการไปจัดหามาซื้อบ้าง แล้วก็มีการส่งช่างตัดตาม reference หรือว่าตามดีไซน์ที่เรามีการแบบ insert มาตั้งในขั้นต้นแล้ว ก็คือพี่กับมิว จะเป็นคนช่วยกันดีไซน์ แล้วก็พอหลังจากนั้นปุ๊บก็มีการเตรียมของก็จะมีทีม ก็จะแบ่งเป็นน้องผู้ช่วยคนที่หนึ่งจะเป็นชื่อน้องหมิว ก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการเตรียมงาน ตั้งแต่เตรียมงาน fitting เตรียมของออกกอง แล้วพอเมื่อมีออกกองเนี่ยก็จะมีในส่วนของทีมผู้ช่วยอีกหนึ่งคนคือน้องเตย ก็จะประสานงานในเรื่องการยืมสปอนเซอร์ หรือว่าการดูของที่มันเป็น continue ส่วนที่มี continue เสื้อผ้าเลยก็จะมีน้องอีกคนหนึ่งชื่อน้องวีน่า จะเป็นคนทำเรื่อง continue เสื้อผ้า ความไม่ธรรมดาของพระราชวังปูตินนี่คือประเทศนี้ก็เป็นเมืองดอกไม้ เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมหรือว่าการแต่งกายเขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ก็อย่างเช่นจะถ้าพูดถึงความพิเศษในวันพระราชพิธีอภิเษกสมรสนะครับวันแต่งงานขององค์ชายอินกับองค์หญิงคณิงเนี่ยทุกพระองค์ก็จะใส่ชุดที่เป็นเหมือนชุดประจำชาติ เป็น traditional ของประเทศปูติน ก็จะมี เหมือนการแต่งกายจะคล้ายๆดอกไม้ จะมีสีที่ใกล้เคียงกับดอกไม้ที่อยู่ในประเทศนั้นนะครับ ก็จะมีการแต่งกายที่มีเครื่องประดับหรือว่ามี pattern ดีไซน์เสื้อผ้าที่มันดูแล้วมีเอกลักษณ์ของประเทศปูตินแต่ว่าเป็นดอกไม้แต่ละชนิดก็จะไม่เหมือนกัน องค์หญิงคณิงก็วันนั้นชุดจะเป็นชุดแต่งงานที่จะเป็นเหมือนดอกไม้สีขาว ก็จะมีแทนด้วยดอกสีขาวต่างๆ ดอกกุหลาบสีขาว แล้วก็มีการประดับประดาด้วยการปักเลื่อม หรือว่า material ที่ทำให้รู้สึกว่ามีความพิเศษหลาย ๆ อย่างลงไป แล้วก็การประดับดอกไม้บนมงกุฎซึ่งอันนี้จะเป็น character ชัดเจนของเรื่องนี้เลยนะครับว่าพระราชวงศ์ปูตินเนี่ยจะประดับดอกไม้ที่ศีรษะทุกพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นพระพันปีหลวง เป็นพระราชินีราชาวดี หรือว่าตัวละครอื่นๆ ที่รองลงมาเช่น พระอัครชายากฤษณาก็จะมีดอกไม้ แล้วดอกไม้พวกนี้ก็จะแทนเป็นแทนสีตาม character ของตัวเลย เช่น อย่างพระอัครชายากฤษณาเนี่ยดอกไม้จะแทนด้วยสีแดง ทุกครั้งที่เขาออกมาจะมีดอกไม้สีแดง จะเป็นเครื่องประดับเป็นเข็มกลัด เป็นดอกไม้ที่อยู่ที่ผม มันจะอยู่ในแทรกอยู่ในตัว character ของตัวละครนั้นๆ ทุกคนเลย สำหรับวันที่แต่งงานเนี่ยฉากเนี้ยเชื่อว่าทุกฝ่ายก็คงจะเตรียมทำการบ้านกันมาอย่างเต็มที่สำหรับฝ่ายเสื้อผ้าเองเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ขั้นตอนการดีไซน์แล้วครับว่า ใครจะแต่งยังไงบ้าง มันเหมือนมันเป็นการโชว์วัฒนธรรมของประเทศนี้ เป็นการโชว์ศักยภาพความวิจิตรพิสดารในการดีไซน์ชุดออกมา เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมีความแบบตั้งใจมากกับซีนนี้ สำหรับซีนนี้ในวันนั้นน่ะนอกจากจะไม่ใช่มีตัวละครหลักแล้วยังมีแขกรับเชิญ ซึ่งเป็นตัวละครที่คอย support ให้พระราชพิธีเนี้ยดูแข็งแรงแล้วก็ดูแบบยิ่งใหญ่สมจริงได้ เพราะว่ามีนักแสดงเข้าไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหลักเนี่ยก็เข้าไปเกือบจะ10ชีวิตละ และไหนจะมีนักแสดงสมทบอีกประมาณเกือบจะ20ชีวิตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนั้นจะวุ่นวายมาก ทุกคนจะต้องแต่งตัวเป็น prince หรือว่าเป็น princess ที่เป็นพระราชอาคันตุกะ รับเชิญมาในงานวันแต่งงานวันนั้น ทุกคนก็จะแต่งตัวเป็น character ของแต่ละประเทศมีทั้งแบบแขกไทยจีนฝรั่งแบบทุกคนเต็มที่เลยแหละครับผมความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่เช้ายันแบบจนถึงเที่ยงคืนของอีกวันหนึ่งเพื่อ ถ่ายทำในฉากฉากเดียวที่อยู่ในโบสถ์ซึ่งเราจะต้อง decorate ทุกอย่างให้เต็มที่แล้วก็มีการแบบเสริมแล้วก็เติมขึ้นไปเพื่อให้มันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับผม
Mozart.